แก่งที่ลำน้ำเข็กจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะอยู่ที่อำเภอวังทองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีรายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากเข้าหน้าฝนแล้วน้ำก็เพิ่มระดับสูงขึ้นนั่นเองทำให้การท่องเที่ยวนั้นสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าการที่จะไปเที่ยวที่นี่ได้ก็ต้องมีการฝึกอบรมกันก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ เขาจัดหลักสูตรอบรมระยะเวลาสั้นๆ ทั้งการจับพายที่ถูกต้อง วิธีการนั่งเรือยาง วิธีพาย การฟังคำสั่ง การอ่านสายน้ำ ตลอดจนทักษะการเอาตัวรอด หากว่าพลัดตกน้ำระหว่างล่องแก่งนะคะ รวมถึงการสวมชูชีพ หมวกกันน็อกที่ถูกต้องด้วย ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากที่มีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้นะคะส่งผลดีต่อระดับน้ำของลำน้ำเข็กค่ะล่าสุดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถือว่าเป็นระดับน้ำที่เหมาะสมและก็มีความปลอดภัยนักท่องเที่ยวสามารถล่องแก่งได้ทุกระดับอย่างสนุกสนานเนื่องจากว่าในช่วงนี้น้ำยังคงไหลเร็วจึงทำให้นักท่องเที่ยวไม่เหนื่อยมากค่ะ
ลำน้ำเข็กในพื้นที่อำเภอวังทองเขามีทั้งหมด 8 แก่งหรือว่า 8 ช่วงนั่นเองนะคะ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ยจะต้องร่วมด้วยช่วยกันล่องเรือผจญภัยบนลำน้ำเข็กไปด้วยกันระยะทางก็ประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะสำหรับคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะ ท่านสามารถที่จะโทรศัพท์ติดต่อสอบถามไปได้ยังผู้ประกอบการโดยตรงเลยค่ะ ขณะนี้ผู้ประกอบการทุกรายซึ่งมีจำนวนมาก พร้อมให้บริการแล้วก็รอต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดช่วงหน้าฝนนี้นะคะน่าสนใจทีเดียวนะคะ ดูน่าสนุกสนาน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ค่ะไหนๆไป